สบายดี สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวนุชกำลังเดินทางไปหนองบัวลำภูนั่นเองเด้อ ไปบ้านแม่ป้าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาจะเฮ็ดบุญ ทำบุญหายายเนาะ ที่ล่วงลับไปแล้วหั้นนะ แล้วมื้อนี้เนาะ สาวนุชก็เลยมาเฮ็ดคลิปเนาะ เดี๋ยวตามนุชไปเบิ่งว่าประเพณีของไทอีสานเนาะ กับอยู่บ้านนุชนะ จะคือกันบ่ ตอนนี้น้องนุชก็มาฮอดภายในงานแล้วเนาะ ก็จะมีนักฮ้องหมอลำเนาะ ที่เพิ่นแจ้งบุญให้พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานรับทราบเนาะ และสร้างความบันเทิงให้คนในงานนั่นเองเนาะจ้า ทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ภายในงานเด้อ ที่ก็มีญาติพี่น้อง แล้วก็คนบ้านใกล้เฮือนเคียงกันเนาะ แล้วที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแม่ครัวนั่นเอง ซึ่งเป็นญาติพี่น้องแน่ แล้วก็คนบ้านใกล้เฮือนเคียงกันเนาะ เขาเจ้ามาซอยงานเนาะ ซึ่งก็คือกันกับอยู่บ้านของน้องนุชเลย หรือว่าสาวนุชเลยเนาะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่หาเบิ่งได้ยากนะทุกคน เพราะว่าอันนี้นะคือความฮักแพงกันเนาะ ไทบ้านหั้นนะ เขาเจ้าบ่ได้จ้างกันเด้ทุกคน แต่ว่าเขามาซอยกันเฮ็ด ซอยกันเฮ็ดกิน เฮ็ดครัวหั้นนะ แล้วก็ภายในงานก็เพิ่นก็จะซอยกันเฮ็ดทุกอย่างเลยเนาะ ตำส้มตำ แล้วก็นึ่งข้าว แต่งกิน อิหยังต่างๆ เพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดหมดเลยเนาะ ซึ่งในจุดนี้ก็คือกันกับอยู่บ้านสาวนุชเลย อยู่บ้านสาวนุชก็คือกันแบบนี้แหละ คนบ้านใกล้เฮือนเคียงกัน เขาเจ้าก็มาซอยเนาะ แล้วก็ญาติพี่น้องก็มาซอยกันแบบนี้เลย
ตำหยังเนาะ ตำแจ่วบ่ อันนี้เป็นการงานขาดบ่ได้ คือหัวใจหลักของงานทุกงานก็ต้องมีแม่ครัว
นอกจากป่นมะเขือเนาะ เพิ่นก็ยังมีเนื้อย่างเนาะ สำหรับเฮ็ดเนื้อน้ำตกกินตอนเย็นนั่นเองเด้อจ้า
มื้อนี้กินเนื้อ
กินเนื้อบ่
กินเนื้อ มาหาเนื้อเด้อค่ะ หาเนื้อซอยกันมา มื้อแลงเมนูเนื้อเด้อ มื้อแลง
พาเนื้อบ่
จ้า
ย่างจุ
มื้อแลงเนี่ย ย่าง
ย่างจุ
มื้อแลงย่างจุเลี้ยงพี่น้อง
คุณพี่คุณน้อง คุณอาจารย์จิราพร ทุกคนขึ้นมาอาจง ทานส่งพร ขอสู่ความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ถ่ายทอดสดบ่ครับนี่
อัดวิดีโอ
ไป ไป
ถ่ายสดไม่ได้ เน็ตบ่นิ่ง
นี่ก็จะอยู่ในครัวเด้อ มาเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดกินเนาะ อันนี้ก็จะแม่นซุปมะเขือเนาะ แล้วก็มีเนื้อย่างเนาะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดจุแจ่วเนาะ ซึ่งแม่ครัวก็มีแต่ไทบ้านเนาะ ที่เขาเจ้ามาเฮ็ดซอยกันนี่ ซุปมะเขือนั่นเองเนาะจ้า นี่เป็นตาแซ่บขนาดเลย อันนี้ก็จะซอยกันเฮ็ดคือกันเลย มื้อนี้เนาะ เพิ่นจะเฮ็ดหลายเมนูอยู่ ต่อมานุชจะพามาเบิ่งในงานทำบุญเนาะ เพิ่นจะมีหยังแหน่ จะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เนาะ ที่ว่าจะทำบุญหายายที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้ก็จะแม่นญาติๆ ลูกหลานเนาะ สำหรับญาติๆ ก็มีหลาย ก็จะมีพิธีไหว้ยายที่ล่วงลับไปแล้ว พิธีทำบุญแจกข้าวหายายนั่นเองเด้อจ้า
ปัญจศีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ
โดยสำหรับตอนแลงมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็ได้นิมนต์พระมาสวดในตอนแลง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Sabbe upaddave anekā antarāyāpi.
สวดแล้วเพิ่นกะจะมาหาข้าวกินเนาะ มาหาข้าวแลงกินนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นแต่งกินแล้วๆ เนาะ เหลือหาพาข้าวเนาะ แล้วกะให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติพี่น้องกินนั่นเองเด้อจ้า ก็จะแบบนี้เนาะ เพิ่นก็จะซอยกันหาแล้วก็กินข้าวแบบนี้เลย เพิ่นก็จะมีโต๊ะกับข้าว มีเต็นท์เนาะ กางแบบนี้ โดยหลังจากมื้อนี้เนาะ กะกินข้าวกินแลงแล้ว เพิ่นกะจะตักบาตร ทำบุญตักบาตรตอนเช้า
เอาพาข้าวออกมาจากพาแหน่เด้อ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti. ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้ สาคะรัง บริบูรณ์ได้ฉันใด Evameva ito dinnaṃ petānaṃ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จ Upakappati ประโยชน์แก่ผู้ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ได้ฉันนั้น Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ ขออิฏฐผลที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว Khippameva samijjhatu จงสำเร็จ
พระรมน้ำมนต์ให้แขกที่มาทำบุญเนาะ อยู่ในงานเด้อ หลังจากนี้เนาะก็จะหดให้ทุกคนเลยเป็นน้ำมนต์เนาะ ฮับบุญนั่นเองเนาะจ้า โดยสำหรับมื้อนี้เนาะ สาวนุชก็ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบใจ สบายดีและสาธุนำเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ ขอให้โชคดี ขอให้บุญกุศลนี้ไปฮอดเด้อ ขอขอบใจเนาะ บ๊ายบาย